สืบเนื่องหลังจากการปิดเพจของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นับจากเวลาดังกล่าว ร่วม 2 อาทิตย์เศษ ซึ่งการปิดเพจดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับ FC ของฝั่งพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีเป็นอย่างยิ่ง รวมถึงสื่อต่างๆ มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับความมีเสถียรภาพของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าว ข่าวของท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีก็เงียบหายไป โดยภาพข่าวของท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 ในการฟังธรรมเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 รวมถึงข่าวลืออาการประชวรของในหลวงรัชกาลที่ 10 จนกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ข่าวของท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีก็ได้เผยแพร่ในสื่อของหน่วยราชการในพระองค์ ข่าวดังกล่าวสร้างความโล่งใจให้กับ FC ของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีเป็นอย่างยิ่ง หนึ่งคือการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆของท่านเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี โดยในภาพข่าวดังกล่าวมีนัยสำคัญหลายประการ ซึ่งสามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเธอเองและคนใกล้ชิดได้เป็นอย่างดี โดยเรื่องราวดังกล่าวนอกจากสื่อในหน่วยราชการในพระองค์แล้ว สื่อกระแสหลักอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งนำเสนอข่าวของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีน้อยมาก ในช่วงเวลานี้ได้นำเสนอข่าวของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีพร้อมกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ถือเป็นนัยสำคัญของสื่อกระแสหลักที่มีการนำเสนอข่าวก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เพราะที่ผ่านมาการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจแทนพระองค์ของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ส่วนใหญ่จะออกสื่อในสื่อโซเชียลเท่านั้น ภาพการตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 10 ของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ในการปรุงอาหารเพื่อพระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ในครั้งนี้ ถือเป็นอีกย่างก้าวหนึ่งของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี หลังข่าวความสั่นคลอนในตำแหน่งเจ้าคุณพระของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เมื่อมีการสั่งปิดเพจพลตรีหญิงเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณีดังกล่าว ภาพข่าวนี้ถือเป็นภาพข่าวประวัติศาสตร์ของสื่อกระแสหลักที่มีการนำเสนอข่าวของก้อยเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี เป็นครั้งแรกหลังการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในการคืนตำแหน่งเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีในรอบสอง ที่สื่อกระแสหลักนำเสนอข่าวของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถในครั้งล่าสุด ถัดมาที่มีการนำเสนออีกครั้งคือเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2564